สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตักศิลา Channel ผมธนาตักศิลา วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดแต่ละวัน ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าการงานการเงินและความรักของแต่ละท่านแต่ละวันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะขอเริ่ม ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วจะขอทำนายในเรื่องของการงานก่อนนะครับ ได้ไพ่ ราชาดาบ การงานของท่าน จะต้อง ใช้ความสามารถแล้วก็ความอดทน เพราะจะช่วงนี้อาจจะเกิดอุปสรรค เล็กน้อยนะครับ ยังไงก็ขอให้มีสติแล้วก็ ทบทวนในการตัดสินใจสักหน่อยนะครับผม และในเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ได้ราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญในของการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ คุณมี โอกาสที่จะได้เงิน มาแต่ว่าไม่ถึงขนาดที่จะก้อนใหญ่มากนะครับ เงินนี้จะมาได้จากการที่ การทำงานหรืออาจจะมีผู้อุปถัมภ์ แต่ก็ยังไม่อยากจะให้ใครไปคาดหวังว่าจะได้เงินมากนะครับ ต่อไปก็จะมาทำนายในเรื่องของความรัก ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ The Hangman ได้เดินไพ่ The Hangman นี่ถือว่าไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะในเรื่องของความรักอย่างไรก็ พยายามให้มีสติในการตัดสินใจ แล้วก็ อย่าใช้อารมณ์ มีสิ่งอะไรที่ ไม่มั่นใจหรือติดขัดในเรื่องของคู่รัก ขอให้เปิดใจพูดกันปรึกษากันดีๆนะครับผม ต่อไปก็จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันจันทร์ว่าการงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ The Hermit การงานของท่าน ท่านใช้ความสามารถที่ท่านมีอยู่ ให้มาก แล้วผลงานก็จะออกมาได้ด้วยดีนะครับผม แต่อย่างไรก็แล้วก็ขอให้เพิ่มในการเรียนรู้ ศึกษาเพิ่มเติมในหน้าที่ของตัวเองให้มากขึ้นจะช่วย ให้อุตสาหการทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะทำนายในเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ได้ Judgment ในการเงินของท่านที่เกิด วันนี้ได้ไพ่ Judgment อืม อันนี้ไม่ได้ หมายถึงในโชคลาภนะครับแต่ท่านจะได้มาจาก การที่ มุมานะในการทำงานของคุณเองเท่านั้นนะครับ และในเรื่องของความรัก ได้สิบถ้วยถือว่าดีนะครับผม ความรักไปได้ด้วยดี ท่านที่มีครอบครัวแล้ว ก็จะมีความสุขใน ชีวิตครอบครัวของคุณ แล้วก็ผู้ที่ถ้าเป็นโสด มีโอกาสได้พบ ผู้ที่มีแนวคิดที่ไปด้วยกันได้ดีนะฮะ ต่อไปก็จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันอังคาร การงานของผู้ที่เกิดวันอังคาร ได้เมดิเชียน การงานของคุณ โดดเด่นมากนะฮะ ทั้งทุกๆด้าน แล้วก็ ในความสามารถของคุณเองก็สามารถออกมาใช้ได้เต็มที่เพื่อช่วยในการทำงานของคุณได้ก้าวหน้ามากขึ้นนะครับถือว่า ดีมากเลยนะครับผม และในส่วนของการเงิน สิบเอ้ยได้ราชาเหรียญ ราชาเหรียญถือว่าคุณดีเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่แล้วก็อาจจะได้จากการ โชคลาภด้วย ยังไงก็ขอยินดีด้วยนะครับได้ถึง ราชาเหรียญส่วนในความรัก ได้แปดเหรียญ ความรักของคุณ ถ้าเป็นโสด อาจจะพบผู้ที่ถูกใจ จากที่ทำงานหรือจากในสายงานที่คุณทำอยู่ นะครับ แต่ถ้าในกรณีของผู้ที่มีครอบครัวแล้ว คู่รักของคุณ อาจจะให้กำลังใจในการทำงานของคุณได้ดีนะฮะแล้วก็หรือมองมุมกลับ คุณก็ให้กำลังใจกับผู้ที่ คุณรักให้มากที่สุดและจะไปได้ด้วยดีนะครับผม ต่อไปก็ทำนายของผู้ที่เกิดวันพุธ การงานของคนวันพุธสิบดาบ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ขอเตือนเลยว่าให้ระมัดระวัง ผู้ร่วมงาน หรือ ปัญหาเกิดจากการทำงานอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ให้มีสติในการทำงานและอย่าใช้อารมณ์ ให้พิจารณาดีๆนะครับผม ขอแนะนำไว้ในเรื่องของการงานอย่างนี้ ส่วนในการเงิน ได้ The Tower อันนี้น่ากลัวหน่อยครับพยายามจะใช้เงินอะไรก็ขอให้ตรึกตรองให้ดีที่สุด แล้วก็ ระมัดระวังในเรื่องของที่จะใช้จ่ายต่างๆอันนี้มีผลกระทบอย่างแรงนะครับ ไต่ตองคิดให้ดีว่าเราจะใช้เงินไปทางที่ถูกหรือผิดแล้วก็ควรหรือไม่ควรนะครับ ส่วนในเรื่องของความรัก ได้สี่ถ้วย ในความรักของผู้ที่เกิดวันพุธ ให้หนักแน่น และเด็ดเดี่ยวในเรื่องความรักอย่าโลเล อย่ากังวลอย่าคิดเปลี่ยนใจหรือ คิดเพิ่ม ที่อยากจะพบใครใหม่ อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้พึงมีสติเอาไว้ในเรื่องของความรัก โดยรวมของผู้ที่เกิดวันพุธนี้อย่างไรก็อยากเตือนว่าให้มีสติ ให้มีความหนักแน่นเอาไว้ไต่ตองคิดดีๆนะครับผมนะ ต่อไปก็จะเป็นของผู้ที่เกิดวันพฤหัส การงานของผู้ที่เกิดวันพฤหัส ได้เด็กถือดาบ อุปสรรคการงานของคุณมีอยู่แต่ไม่มากแต่เชื่อได้ว่า คุณมีความสามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยดี อย่างไรก็แล้วแต่ อย่าประมาทในเรื่อง การทำงาน นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเงิน ได้สติง การเงินของคุณอาจจะได้ ผู้ใหญ่ เพศตรงข้ามเป็นผู้อุปถัมภ์นะครับ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของเดือดร้อนในเรื่องของการเงินเอาที่จำเป็นจริงๆนะปรึกษากับท่านดู ท่านอาจจะได้คำตอบที่ดีนะครับ และในส่วนเรื่องของความรัก ได้ The Lover เอ้ยได้ The World ขอโทษครับได้ The World ถือว่าดีนะครับผมถ้าผู้ที่เป็นโสด มีแนวโน้มอาจจะพบรัก คนต่างชาติ หรือต่างวัย นะครับแต่โดยรวมแล้วอาจจะเป็นผู้ที่มาจากต่างชาตินะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีผู้ที่มีคู่ครองหรือมีคนรักอยู่แล้ว ความรักมีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้น นะฮะ ต่อไปก็จะขอทำนายในเรื่องของเออของท่านที่เกิดวันศุกร์ ท่านที่เกิดวันศุกร์ ได้หกไม้เท้า การงานของคุณไปได้ด้วยดีสิ่งใดที่คาดหวังไว้ในเรื่องของการงานจะสำลิดผล มีผลสำเร็จนะครับ แล้วถ้า ผู้ที่คิดจะริเริ่มจะทำอะไรก็สามารถเริ่มทำได้นะตอนนี้เลยนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ขอเตือนในเรื่องของดูเศรษฐกิจบ้านเมือง ควบคู่ไปด้วยนะครับต่อไปการเงิน การเงินได้ ราชินีถือถ้วย การเงินของคุณก็ พอไปได้นะครับแต่ว่าไม่ ไม่ได้ดั่งหวังมากสักเท่าไหร่แต่ก็พอไปได้แต่ถ้าจะ เอาเงินหรือเงินที่คิดจะไปลงทุนอะไรก็ขอให้พิจารณาดีๆนะครับต่อไปก็จะขอทำนายในเรื่องของความรัก ความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัส ได้ The Devil ขออย่าไปหลง อะไรในสิ่งที่มอมเมามากหรืออย่าไปหลง กับ สิ่งยุยุมาก เพราะอาจจะทำให้ ในเรื่องของความรักของคุณมีปัญหาได้ อย่างเช่นของคู่ที่มีคู่ครองหรือมี คนรักอยู่ ขอให้ยึดมั่นกับคนรักของคุณเอาไว้ให้มาก นะครับแต่ถ้าเกิดผู้ที่เป็นโสด อย่าหลงในเรื่องของรูปลักษณ์ อย่างเช่นอย่าหลงในเรื่องของความหล่อความสวยความรวยขอให้พึงสติอยู่ใน หลักเกณฑ์แล้วก็หลักธรรมไว้ด้วยนะครับผม ต่อไปก็ทำนายของผู้ที่เกิดวันศุกร์ ในเรื่องของการงาน ได้สิบดาบ ได้เก้าดาบขอโทษครับได้เก้าดาบ อืมขอโทษครับ ได้แปดดาบ การงานของคุณตอนนี้ อย่าไปกังวลอะไรมากอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้เปิดใจแล้วก็พร้อมรับที่จะเกิดอุปสรรคต่างๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราจะต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆเพียงแค่คุณให้มีให้คุณมีสติแล้วก็ มีปัญญานึกคิดเอาไว้ว่าเราจะต้องแก้ปัญหาอย่างไรอย่าเพิ่งไปกังวลมันนะครับปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขได้นะครับผม ต่อไปก็จะขอทำนายในเรื่องของ การเงิน งานเงินได้สี่เหรียญ การเงินของคุณ ขอแนะนำว่าเก็บออมเอาไว้อย่าใช้อย่างสุรุ่ยสุร่าย เพราะว่าการเงินของคุณตอนนี้ไม่ค่อยสวยงามมากนักนะฮะ จะใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ไตร่ตรองให้ดีๆนะครับผมเพราะเดี๋ยวไม่เช่นนั้นจะสูญเสียเงินไปโดยใช่เหตุ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักได้อัศวินถือถ้วย ถือว่าดีนะครับแล้วก็ถ้าผู้ที่เป็นโสด อาจจะได้ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่คุณได้หมายปองเอาไว้นะครับ อย่างไรก็ เปิดใจกับเขาลองลองเปิดใจกับเขาดูนะครับส่วนที่มีครอบครัวหรือมีคู่ครองอยู่ ความสัมพันธ์ความรักในครอบครัวหรือคู่ของคุณไปได้ด้วยดีครับผม ต่อไปก็จะขอทำนายในของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเรื่องการงานของผู้ที่เกิดวันเสาร์ ได้สองไม้เท้า ถ้าคุณคิดจะริเริ่มทำอะไร ต่อจากนี้ไปขอให้เริ่มได้ครับ แต่ว่าให้ดูสถานการณ์เศรษฐกิจแล้วก็ดูกำลังของคุณด้วยพิจารณาดูว่า ควรทำมากน้อยเท่าไหร่แต่ว่าสามารถเริ่มได้เลย ในเรื่องของการเงิน การเงิน อัศวินถือไม้เท้า เช่นกันครับ คุณเริ่มที่จะมีรายได้เข้ามาแต่ไม่ใช่ถึงขนาดก้อนใหญ่มากมายเพียงแค่พอใช้จ่ายได้ อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอเตือนว่าใช้อย่างมีสติ นะครับผม และในเรื่องของความรัก ได้สี่ไม้เท้า ขอพูดถึงผู้ที่เป็นโสดก่อน ถ้าผู้ที่เป็นโสด แล้วมีคนที่หมายปองเอาไว้หรือคนที่ได้พูดคุยหรือคบหากันอยู่สามารถสานสัมพันธ์ไปได้ เพียงแค่ว่าขอให้เปิดใจกับท่านกับเขาไว้ว่าเราคิดอย่างไรจะทำอย่างไร เพราะมีแนวโน้มที่สามารถที่จะสร้างเป็นครอบจะสร้างครอบครัวกันได้ด้วย และผู้ที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่ ก็ไปได้ด้วยดีนะครับ สัมพันธ์ในครอบครัวของคุณดีครับผม แล้วแล้วก็ทำนายหมดไปแล้วทั้งหมดเจ็ดวันนะครับ สุดท้ายนี้จะขอฝากเตือน แล้วก็ อยากให้ทุกท่านดูแลสุขภาพถึงแม้สถานการณ์โควิดเริ่มจะคลี่คลายลงแต่ก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่าเรายังไม่มียารักษา อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้ดูแลตัวเองให้มากนะครับ แล้วก็จะมีคำแนะนำนิดนึงคือ ความกตัญญูรู้คุณทดแทนคุณ กับผู้ อุปการะหรือบิดามารดาหรือครูบาอาจารย์หรือผู้ที่มีบุญคุณ เป็นสิ่งดีนำพาชีวิตเจริญนะครับสวัสดีครับ